VOLK_Caravelle T ไฟว์ อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ วี ไอ พี นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสาร VOLK_Caravelle ด้านหน้าติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์ว auto โช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ เราทำการติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหน้ารถ VOLK_Caravelle T ไฟว์ หรือ VOLK_Caravelle T หก โช้ค OZY ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ สินค้ารับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลหมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ โช้ค OZY ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับที่เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้ถึง สามสิบสอง ระดับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเลือกปรับแต่งความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ VOLK_Caravelle T ไฟว์ อัปเกรดช่วงล่างให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน เราทำการติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY เป็นโช้คแบบ monotube แบบแก๊สผสมน้ำมันที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์ว auto ระบบวาล์ว auto จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัว โช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง VOLK_Caravelle T ไฟว์ ติดตั้งโช้ค OZY คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ ปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ VOLK_Caravelle T ไฟว์ T หก อัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้ค OZY คู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้า นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ด้านหลัง VOLK_Caravelle T ไฟว์ ติดตั้งโช้ค OZY monotube แบบ sub-tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ โช้ค OZY แบบ monotube แบบ sub-tank ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ ปุ่มปรับนุ่มหมด สามสิบสอง ระดับ เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ โช้ค OZY แบบ sub-tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มีพื้นที่บรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ สามารถเซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้ตามขนาดของพื้นที่ของกระบอกลูกสูบ คุณสมบัติพิเศษของโช้ค OZY แตกต่างโช้คเดิมที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY แบบ monotube มีระบบวาล์ว auto ระบบวาล์ว auto จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัว โช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงควบคุมให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง ส่งผลให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ วี ไอ พี ด้านหลังจะสัมผัสถึงความนุ่มในการนั่งโดยสาร โฟล์ค Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อยากนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank เราทำการติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โฟล์ค Caravelle T5 T6 อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางลดอาการสะเทือน ขอแนะนำโช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้ค OZY Monotube แบบ Sub-Tank คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานด้านหลังในรถโฟล์ค Caravelle T5 T6 ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวลสามสิบสอง ระดับ โฟล์ค Caravelle T5 T6 ติดตั้งโช้ค OZY แบบ Sub-Tank ด้านหลังคู่กับสปริงเดิมๆโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวลสามสิบสอง ระดับที่เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ โฟล์ค Caravelle T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวลสามสิบสอง ระดับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนึกถึงเมิร์สสี่คูณสี่ โฟล์ค Caravelle T5 T6 ความสุขของการเดินทางกับการนั่งโดยสารที่นุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มนวลสามสิบสอง ระดับ ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง สนใจติดต่อเมิร์สสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดการันตีด้วยผลงานมากมาย